กลับเข้ามาช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ ช่วงนี้ก็ได้เวลาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันแล้วค่ะ คุณออนวลันพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าสังกะสี หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าซิงค์มีความหมายอย่างไร
ครับ
และรวมไปถึงจะพบสังกะสีได้จากอะไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most KNOW VOCAB ค่ะ
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณกำลังอยู่กับออนออลานันทปัตแววนะคะ ในช่วง MOST KNOW VOCAB ค่ะ ช่วงนี้นะคะคำศัพท์แห่งการเรียนรู้เป็นเรื่องราวของแร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุที่ชื่อว่าสังกะสีนะคะ สังกะสี แร่ธาตุเขามีชื่อว่า แซด เอ็น Zinc นั่นเองนะคะ Zinc ต้องออกตัว Z หรือว่าตัว C ให้ชัดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมายความเป็นอย่างอื่นค่ะ เอาละค่ะ Zinc จะสะกดอย่างไรไปถามดรมอสกันค่ะ
สังกะสี Zinc Z I N C Zinc สังกะสีเป็นธาตุประเภทโลหะที่มีความไวต่อปฏิกิริยาเคมีพอสมควรกับออกซิเจน และธาตุที่ไม่ใช่โลหะหนัก สังกะสีเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดเจือจางจะปล่อยก๊าซไฮโดรเจนออกมา สังกะสีจัดเป็นแร่ธาตุในกลุ่มแร่ธาตุปริมาณน้อย
ขอบคุณดรมอสค่ะ Zinc Z I N C นะคะ หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีค่ะ ถ้าเกิดเรียนสายเคมีนะคะ น้องๆก็ต้องอ่านในตารางธาตุว่าเป็นตัว แซด เอ็น นี่เลยเด็กเคมีต้องบอกเลยนะคะว่าแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยนะคะ เขามีความจำเป็นในร่างกายมากๆ จะถูกแบ่งออกเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในกระดูกอ่อนและกล้ามเนื้อค่ะ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ อยู่ในเลือดตับตับอ่อน แล้วก็ยังแยกย่อยออกไปอีกนะคะว่ามวลที่อยู่ในเลือดเนี่ยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ในเม็ดเลือดแดงค่ะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในน้ำเลือดในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสังกะสีหรือว่าซิงค์เนี่ยนะคะ เขาอยู่ในร่างกายเราและก็มีความจำเป็น แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาจะถูกขับถ่ายออกไปโดยธรรมชาติอยู่แล้ว การขับถ่ายออกไปก็ผ่านทางอุจจาระ แล้วก็ผ่านทางปัสสาวะนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดโดยปกติร่างกายของเราขับซิงค์หรือว่าสังกะสีออกไปประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัม ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ทีนี้แล้วแร่ธาตุแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่า ที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสิวๆค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้สิวขึ้นในร่างกายนะคะ คุณต้องรับประทานแร่ธาตุสังกะสีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วคุณไปหาได้นะคะ ในจำพวกเนื้อสัตว์ ตับ หรือว่าจำพวกอาหารทะเลค่ะ โดยเฉพาะหอยนางรม คุณผู้ชายคะทานได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มในช่วยเรื่องของแร่ธาตุแร่ธาตุสังกะสีต้องบอกก่อนเลยนะคะ แต่ว่าไม่ช่วยเรื่องอื่นนะคะ ต้องบอกว่าจำเอาไว้เลยว่า หอยนางรมดีที่สุดในการที่ให้แร่ธาตุสังกะสีค่ะ และนี่ก็คือในช่วงของ MOST KNOW VOCAB นะคะ แหมได้สะกดคำศัพท์ทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์แล้ว ยังได้ประโยชน์อีกด้วย ลืมๆไปนะคุณผู้ชาย หอยนางรมเนี่ยช่วยในเรื่องของสังกะสีนะคะ ไม่ได้ช่วยเรื่องอื่น <laughs> เอาละค่ะหมดเวลาของ MOST KNOW VOCAB แล้วค่ะ เดี๋ยวส่งต่อให้กับพิธีกรละกันนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าออนไปแล้ว สวัสดีค่ะ
น้องนุ่มฮะในบรรดาธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะสมัยเรียนหนังสืออาจารย์ยังจำได้เลยว่าท่องขึ้นใจเลยก็คือถ้าหากว่าเป็นสังกะสีหรือว่าซิงค์นะฮะก็จะมีมากอยู่ในอาหารที่เป็นประเภทตับนะฮะแล้วถ้าหากว่าพูดถึงอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คือบรรดาหอยนางรมโอ้โหจะอุดมไปด้วยธาตุสังกะสีมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาหารทะเลต่างๆนะคะก็จะอุดมไปด้วยสังกะสีค่ะ
นะฮะ ใช่แล้วครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปดูในร่างกายของเรานี่นะคะอาจารย์คะคือร้อยละ
ครับ
เก้าสิบ ของสังกะสีจะอยู่ที่กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้ออีกร้อยละสิบค่ะจะอยู่ที่ตับอ่อนตับแล้วก็เลือดนะคะ
ครับ อืม
ก็จะพบได้มากเลย
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าขาดธาตุนี้ไปก็ต้องหาวิธีการในการเสริมสร้างธาตุนี้ให้เต็มที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณอรวรันนะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพวกเรากันอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ร่วมสนุกกันคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง Step Up All In Step โดนใจหัวใจโดนเธอค่ะ ถามคุณผู้ชมว่าร่างกายจะมีการหลั่งสารอะไรออกมาเพื่อก่อให้เกิดความสุข คำตอบไม่ยากเลยนะคะเอ็มเอ็น
ไม่ยากเลยฮะ
หนึ่ง ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระ และ เอ็ม เอ็น สอง สารเอนโดรฟิน ร่วมสนุกการผ่าน เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือว่า เอ็ม เอ็น สอง และส่งเข้ามาข้อความครั้งละ สาม บาทค่ะ
มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์นะครับที่จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์สองใบและบัตรโยนโบว์ลิ่งอีกสองใบทั้งหมดมีสองรางวัลครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมาก เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามบรรยากาศที่คนรักสุขภาพรวมถึงรักความสวยความงาม
ครับ
พลาดไม่ได้เลยกับงาน
อืม
Lifestyle Garden นะคะ ซึ่งเปิดตัวกันไปนะคะ จัดงานผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน บรรยากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง Step Up All In สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอ ร่างกายจะหลั่งสารอะไรออกมาเพื่อก่อให้เกิดความสุข เอ็ม เอ็น หนึ่ง สารต้านอนุมูลอิสระ เอ็ม เอ็น สอง สารเอนโดรฟิน ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สองที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่งสองใบจำนวน สอง รางวัล